ทนายความแกให้สัมภาษณ์ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้แกบอกว่ามีเส้นเงินของบิ๊กโจ๊กไปเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์เอาตายแล้วสิทําไมทนายความแกไปรับสารภาพแทนคุณโจ๊กไปแล้วแกบอกมีเส้นมีเส้นเงินของบิ๊กโจ๊กและยังมีเส้นเงินของข้าราชการบุคคลอื่นอีกหลายคนเดี๋ยวเตรียมแฉเอ๊ะทนายความทาไมพูดอย่างนั้นนะถ้าพูดอย่างนั้นก็เท่ากับว่ามีเส้นเงินของบิ๊กโจ๊ก ไปเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์หรือไงเอ๊ะทนายแกพูดแปลกๆนะเหมือนก็ไหนๆจะจะเล่นงานบิ๊กโจ๊ก็เล่นงานตํารวจคนอื่นด้วยคนอื่นก็มีเส้นเงินนะเดี๋ยว,เด,ยวเดี๋ยวผมจะเปิดและเส้นทางเงินให้ผมก็ว่าเอะทนายแกทำไมให้สัมภาษณ์กัน้หรือแกหลุดไปหรือเปล่าเวลาให้สัมภาษณ์พอโดนซักไปซักมาแกบอกวบิ๊กโจ๊ก็มีคนอื่นก็มีมันยังไงเนี่ยแล้วมันยังไงเป็นการรับสารภาพบางส่วนหรือเปล่าหรือว่า,วาภาคเศษหรืออะไร หรือว่ามีเส้นหรือว่ามีเส้นเส้นเงินแต่ชี้แจงได้นะครับเมื่อวานนี้ผมไาใม้สัมภาษณ์ผมไปทนายแกพูดแปลงๆนะแกบอกว่าเส้นทางเงินคุณโจ๊ก็มีนะเส้นทางเงินคนอื่นก็มีทําไมไม่ไม่จับคนอื่นด้วยทํานองว่าอคุณโจ๊ก,ก็มีเส้นทางเงินแล้วคนอื่นก็มีทําไมไม่จับเอะทนายแกพูดแปลกๆนะพูดเหมือนยอมรับข้อที่จริงอะตรงกับแหล่งข่าวที่ผมได้มานะครับ คำพูดเด็ดของทนายความคุณโจกนะครับน่าสนใจตรงไหนนะแกบอกว่าเดี๋ยวแกกําลังจะจะเปิดเส้นทางเงินของคนอื่นผมฟังแล้วแบบอยากจะถามท่านทนายเส้นทางเงินของใครบ้างเกี่ยวข้องอะไร่างๆนะครับนะมีเส้นเส้นทางเงินอะไรบ้างนะครับเออเส้นทางเงินไปถึงพลตํารวจโทพลตารวจเอกไม่ว่าจะเป็นสวยทางหลวงสวยสวยพนันออนไลน์สวย ตำรวจไซเบอร์อะไรต่างๆขอให้เปิดนะครับผมอยากดูครับถ้าทนายความบิ๊กโจ๊กเนะีเปิดเส้นทางเงินตำรวจทางหลวงตำรวจไซเบอร์ตำรวจสอบสวนกลางหรือพอบอรตอรอนะสมมตินะมีจริงนะสมมตินะโอ้โหเป็นประโยชน์กับประเทศชาติแล้วต้องกราบแทบเท้าท่านบิ๊กโจ๊กเลยนะครับว่าท่านเป็นคนจริงใจถึงพึ่งได้นะตรงไปตรงมานะครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝาก ฝากฝากนะฝากวิกจุกนะครับเปิดเลยครับเปิดเลยครับว่าท่านมาีเส้นทางเงินของพบตอรอผู้ประชาการสอบสวนกลางหรือรองเตา่าหรือว่าไอทางหลวงเรืออะไรนะครับเปิดเลยครับพี่น้องอยากให้เปิดไหมครับผมว่าพี่น้องประชาชนอยากให้เปิดนะมันจะได้ตายกันทั้งสชตายหมู่เลยครับแต่ถ้ากักไว้เนี่ยคนเขาจะมอง พี่โจ๊กว่าเฮ้ยคุณมีข้อมูลการสุจริตในสํานักงานตารวจแห่งชาติแต่คุณกักไว้ต่อรองหรือเปล่าไอ้แบบนี้ก็พี่โจ๊กก็จะไม่ค่อยดีนะแต่ถ้าพี่โจ๊กเปิดขนาดนี้แล้วพี่โจ๊กก็ต้องเปิดเลยครับนะถ้าพี่ถ้าพี่โจ๊กอ่าเปิดมาปุ๊บนะโอ้โหโลกสรรเสริญครับผมเชียร์พี่โจ๊กเลยเปิดเลยครับมีผบตอรอรองผบตอรอ ผู้บัญชาการไซเบอร์ผู้บัญชาการทางหลวงสอบสวนกลางใครบ้างได้เงินจากพนันออนไลน์จากบอลจากทางหลวงจากอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหถ้าเปิดนี่นะโอ้โหเป็นประโยชน์กับประเทศชาติมากเลยคุณโจ๊กนี่คือวีรบุรุษเลยครับนะครับอยากให้เปิดนะครับแต่ถ้าไม่เปิดนี่แมวเลยนะถ้าทนายความคุณโจ๊กเนี่ยพูดแล้วไม่เปิดคุณโจ๊กบอกว่าถ้าเปิดแล้วตายหมู ถ้าเปิดแล้วอ่าสะเทือนทั้งสตอชอเนี่ยถ้าไม่เปิดนี่แมวเลยนะเป็นแมวเลยนะถ้าไม่เปิดเนี่ยเพราะนั้นถ้าพูดแล้วต้องเปิดถ้าเราไม่เปิดเนี่ยเขามองว่าเฮ้ยเรากลัวถูกดําเนินคดีฟอกเงินใช่ไหมเราโดนด,ดําเนินคดีฟอกเงินเราเลยปลอดแหกและเราก็เลยเอาเรื่องนี้มาต่อรองนะถ้าหยุดดําเนินคดีเราก็จะไม่แฉอย่างนั้นหรือเปล่าเลยครับ ถ้าแบบนั้นนี่ทีมทนายคุณโจก็และคุณโจกก็อาจจะเสียแมวนะนะครับจะเสียแมวไปเลยเพวาะน,นั้นก็เชียร์นะเชียร์เต็มที่นะครับเปิดกี่โมงครับคุณโจกเปิดกี่โมงครับคุณทนายจุกรูผมชอบทนายใจถึงเนะีทนายคุณโจกเนี่ยหลักใจถึงแกแถลงข่าวสองวันติดกันเลยะนะการที่แกแถลงข่าวบ่อยๆนี่แสดงว่าแกก็ต้องสํารวจความนิยมแล้ว ถ้านั่งอยู่เฉยๆนี่แบบโดนด่าอยู่ฝ่ายเดียวคนก็เริ่มเชื่อไปแต่ถ้าออกมาถแถลงข่าวตอบโต้นะโต้แย้งไปโต้แย้งมาสังคมก็ยังเฮ้ยตกลงโจ๊กเป็นคนดีหรือคนเลววะอ่านะมันก็มีเหตุผลอยู่นะแต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งก็คนก็จะมองว่าอ่าคุณโจ๊กนี่เก็บทรงไม่อยู่ออกอาการ <c oughs> <c oughs> นะครับเพราะนั้นมองได้สองอย่างครับนะคุณโจ๊กก็เป็นผู้บริสุทธิ์ก็ยังไม่โดนข้อหาอะไรทั้งสิ้นอ่ะตอนเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอนะครับแหล่งข่าวที่บอกมาก็เร็วๆนี้แหละนะเร็วๆนี้ก็นี่แหละคดีนี้แหละคดีฟอกเงินเนี่ยเตาปูนเนี่ย mm. เขาบอกว่าเดี๋ยวก็จะมีการเรียกไปสอบสวนหรือเปล่าเร็วๆนี้อีกคดีหนึ่งก็คดีไอ้กระถินพระราชาทานอายุธยาแหล่งข่าวก็บอกว่ากําลังตามมารอเอกสารบางสิง่งบางอย่างอยู่เร็วๆนี้ผมได้ข่าวมาก็ประมาณนี้แหละก็เดี๋ยวจะมีมาอีกหนึ่งคดีอะ่ะนะเขาลือกันนะ อาจจะจริงไม่จริงก็ไม่รู้นะแต่มันยังไม่มีข้อมูลอะไรที่ชัดขนาดน,นั้นแต่ผมได้ข่าวลือมาทํานองว่าคดีกรดิร่นพระราชทา,านอายุทยาอะไรอะอะไรถวายเงินบริจาคเงินสองแสนน้ำแสนอะไรครับก็บอกว่าเป็นเงินเป็นเงินที่เท่าๆอะไรต่างๆนะเขาลือกันนะแต่จะเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กหรือไม่ก็เดี๋ยวก็ดูนะครับผมได้ข่าวอย่างนั้นมาแหงข่าวผมแตส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยพลาดนะ ก้าสิบเปอร์เซ็นต์ันไปแรงข่าวผมเนี่ยเพราะว่าถ้าไม่ไม่ชัวจริงผมก็ไม่อยากเอามาพูดนะแต่ยังบอกนะครับว่าคุณโจ๊กยังไม่โดนข้อหาอะไรนะครับและยังมีสิทธิ์ต่อสู้คดีนะสามารถชี้แจงได้ถึงแม้จะมีบัญชีมาเง,านางานาินอะไรต่างๆทาบุญทําบุญอะไรต่างๆผมว่าเดี๋ยวมันมีคุณโจ๊กก็ยังชี้แจงได้นะแต่ชี้แจงแล้วจะมีใครเชื่อหรือเปล่าอันนี้สําคัญนะถ้าชี้แจงแล้วปปชไม่เชื่อตํารวจไม่เชื่อสารไม่เชื่อก็ติดคุกไป ถ้าเชื่อคยกฟอ้องมันยังอีกยาวหนังยาวนะครับนะครับเรื่องราวต่างๆที่มันกําลังเกิดขึ้นพี่เดก็มาเล่าสู่กันฟังมีคนถามว่าทําไมบิ๊กโจ๊กอ่าต้องถแถลงข่าวนะเพราะบิ๊กเจ๊กเนี่ยบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาอยู่กับสื่อนะเพราะนั้นภาพลักษณ์ความนิยมอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามีใครไปกล่าวหาว่าเขาเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ฟอกเนะินเขาก็เสียหายเขาก็เสียหายเพราะนั้นเขาก็ต้องถแถลงข่าว ทำไมไม่พูดเองก็พูดได้ไงกับผอบอก็ห้ามก็ต้องให้ทนายถแลถแลงก็แถลงกันไปเรื่อยนะครับปฏิเสธไปไม่เป็นความจริงไม่ทําผิดอะไรกอย่างน้อยๆคนที่จะออมองบิ๊กโจ๊กในทางเสียหายก็น้อยลงยังแบบสับสนอยู่้ i, จริงหรือเปล่าวะคุณโจ๊กแกเป็นคนงั้นงี้จริงบ้าก็ต้องถแถลงข่าวอันนี้ก็ผมคิดว่าเหตุผลน่าจะเป็นอย่างนั้นนะในฐานที่ผมเคยถแถลงข่าวให้ลูกความมาก่อน <c oughs> ประเด็นที่สองทำไมบิ๊กโจ๊กต้องฟ้องรอ,องเต่า นะลองโจ๊กทำไมต้องฟ้องลองเต่านะครับเพราะลองเต่าเวลาให้สัมภาษณ์เนี่ยแกมีการพาดพิงบิ๊กโจ๊กเนี่ยแล้วฟังแล้วก็บิ๊กโจ๊กเสียหายนะครับนะฟังแล้วก็เสียหายพอเสียหายแกก็ต้องฟ้องนะฟ้องเพื่ออะไรปกป้องชื่อเสียงนะครับส่วนลองเตา่าแกก็มีข้อต่อสู้ว่าเฮ้ยแกเป็นโคฆษกว่าแกได้รับมอบหมายเว้ยนะรายงานความคืบหน้าให้ประชาชนทราบ เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจนะผู้ต้องหาเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่เพราะนัแกก็ต้องให้สัมภาษณ์คุณศรยุทธ์เพราะคดีที่ลองเต่าโดนฟ้องนี่ก็คือออกรายการคุณศรยุทธ์นะออกรายการคุณศรยุทธ์กรรมกรข่าวนอกจอฮะนะนะไปออกรายการคุณศรยุทธ์ออกรายการคุณศรยุทธ์กับคุณหนุ่มกัญชัยในสองรายการนี่ต้องระวัง <c oughs> โอกาสจะเป็นผู้ต้องหาสูงเนี่ย นะหนุ่มกันชัยนี่ก็เหมือนกันใครไปออกรายการก็โดนฟ้องโดนรหยงนินคุณสุรยุทธ์นี่ก็เสียวเนี่ยเพราะแกซักซักตรงประเด็นน่ะคนตอบก็ตอบตอบตรงประเด็นตอบไปตอบมาคุณนี่ก็เสียหายก็ต้องฟ้องหมิ่นประมาทถามว่าลงต่อจะมีความผิดฐานหมิ่นประมาทไหมผมไม่รู้เหมือนกันนะเป็นหน้าที่ศาลแต่ถ้าลองต่ออธิบายได้ว่ารายงานความคืบหน้าให้ประชาชนทราบตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏ ไม่ได้แต่งเติมทาสีเพิ่มในฐานะเจ้าพนักงานเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาถ้าแบบนี้ลองต่อไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทเพราะเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตในฐานะเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจหน้าที่แต่ถ้าเกิดลองต่อแก้ไปทาสีให้ร้ายป้ายสีลองโจกอันนั้นลองต่อก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุก ครับ mm hmm. ก็ว่ากันไปผมเชียร์ทั้งสองฝ่ายเชียร์ทั้งลองโต๊กลองต่อแต่ใครทําผิดนะผมอยากให้ติดกุ๊กนะผมไม่ว่าคนนั้นจะดังจะเด่นจะอะไรแล้วแต่ทําผิดนะผมอยากให้ติดกุ๊กพี่น้องเห็นด้วยกับผมนะบางคนภาพลักษณ์ดีอะไรดีนะนะครับแต่อีกด้านหนึ่งกลายเป็นคนอะไรเนี่ยรับเงินจากเว็บพนันออนไลน์รับเงินซวยทางหลวง <c oughs> อะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะผมไม่ได้บอกเป็นใครนะถ้าใครรับเงินสวยอะไรต่างๆเนี่ยถึงแม้จะดูจากหน้าสื่อแล้วนะเป็นคนเป็นคนดีเอฟซี FC เยอะอะไรเนงะี้ยแต่ถ้าเบื้องหลังรับเงินพนันออนไลน์รับเงินสวยทางหลวงต่างด้าวช่องโสเภณีบ่อนการพนันนะผมอยากให้แม่งติดคุกไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครพลต,ตำรวจตีหรือพลตำรวจเองผมไม่ระบุเป็นใครล่ะ ผมอยากให้มันติดคุกแล้วผมอยากให้ทั้งพลตรีแลบและพลเอกเนี่ยแม่งแฉกทุกวัน <c oughs> ไม่ใช่แค่น้าลายออกมาถแถลงข่าวเดี๋ยวกูจะเปิดเดี๋ยวกูจะแฉตายทั้งสอจชอนะถ้าแค่น้ำลายเนี่ยผมเซ็งแค่น้าลายแต่ต้องกล้าแฉเลยแฉเลยแฉแม่งออกมาเลยให้แม่งชิบหายกันทั้งสอจจเลยนะถ้าเกิดมันมีตำรวจชั่วตารวจเลวจริงนะ อย่างที่ทนายความของอคุณโจ๊กว่าเนี่ยก็ให้แม่งติดคุกติดตารางนันไปคนอยากเป็นตำรวจแม่งเยอะแยะไปคนอยากเป็นายพลก็เยอะคนอยากเป็นผบรตรก็เยอะก็เอาคนดีๆมาแทนให้แม่งติดคุกติดตารางกั้งหมดนะแล้วผมเชื่อว่าที่บิ๊กโจ๊กละทนายบิ๊กโจ๊กก็พูดเนี่ยผมว่าแม่งจริงนะว่ามีตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยนะเกี่ยวข้องกับเงินพนันออนไลน์สวยทางหลวงอะไรเนี่ยผมว่าแม่งมี แต่เราไม่มีหลักฐานเนี่ยหลักฐานบอกอยู่ที่คุณโจ๊กแล้วคุณโจกต้องเปิดครับ <c oughs> ถึงตอนนี้ต้องเปิดแนละ้วถ้าไม่เปิดนี่มันยังไงอะประชาชนก็นจะไม่เชื่อคุณโจกนะเพราะว่าแกพูดมาหลายครั้งทั้งคุณโจกทั้งทนายความวันนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจอเปิดปอเปิดกี่โมงครับนะเปิดกี่โมงครับเข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดยด้วยนะครับเนี่ยเปิดเลยครับถ้าไม่เปิดแมวนะครับ แมวเลยอ่ะนะนะครับว่ากันไปครับ